พระอาจารย์ครับ มีวิธีเพิ่มความปลื้มในการทำบุญไหมครับ
ตั้งใจทำบุญเต็มที่ดีอยู่แล้ว วิธีการที่จะเพิ่มให้เราเกิดความปลื้มในบุญขอฝากไว้สองประเด็น ประเด็นแรกคือให้ตั้งใจนั่งสมาธิเป็นพิเศษ ปกติเราก็นั่งอยู่แล้ว เราก็ตั้งใจนั่งเพิ่มขึ้นให้ใจเรานิ่งๆใสๆเป็นการรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นได้อย่างเต็มที่ ประการที่สองคือให้พิจารณาว่าบุญที่เราทำทำแล้วจะเกิดประโยชน์ขึ้นอย่างไรให้ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนเลี้ยงพระเราก็รู้อยู่แล้วเลี้ยงพระท่านก็จะได้มีภัตตาหารฉันเราไม่ได้คิดแค่พื้นๆเพียงผิวๆอย่างนั้นแต่ไตร่ตรองต่อภัตตาหารที่เราถวายไปพระท่านได้ฉันแล้วท่านก็จะได้มีกำลังในการไปประพฤติปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วออกไปเทศสอนประชาชนธรรมะก็ขยายกว้างออกไปอีกเราค่อยๆไตร่ตรองว่ากำลังที่เกิดขึ้นพระภิกษุท่านสามารถทำให้เกิดประโยชน์อะไรได้บ้างพอเราเองไตร่ตรองยิ่งละเอียดถี่ถ้วนมากเท่าไหร่ความปลื้มเราจะค่อยๆเพิ่มพูนมากขึ้นมากขึ้นเจริญพร